เรื่องของนักวิ่งจากทั่วประเทศค่ะร่วมงาน Phrae Cross Country Run ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ในช่วงฤดูฝน ที่เทวสถานพระพิฆเนศวรสำนักเทพจันทรคุปต์ตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดงาน Phrae Cross Country Run ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ในช่วงฤดูฝนโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่ร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นภายใต้โครงการส่งเสริมการตลาดและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดแพร่กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเที่ยวแพร่สนุกทุกฤดูเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวสร้างรายได้และเกิดการลงทุนด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดแพร่สร้างการรับรู้ในกลุ่มนักท่องเที่ยวและพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ไปสู่การเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืน
คุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรม Phrae Cross Country Run นะครับแบ่งการแข่งขันออกเป็นประเภทชายหญิง ระยะทาง 13 กิโลเมตรครับมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 250 คน โดยวิ่งไปตามเส้นทางธรรมชาติสลับกับชุมชน ผ่านท้องนาลัดเลาะสวนผลไม้ และอ่างเก็บน้ำมิง อ่างเก็บน้ำยางนา อ่างเก็บน้ำร่องห้าบรรยากาศการวิ่งแบบ Cross Country สร้างความประทับใจให้แก่นักวิ่งทุกคนครับช่วงนี้อากาศดีกิจกรรมวิ่งเริ่มมีแล้วเริ่มแข่งขันเริ่มเก็บแต้มกันแล้วนะครับ
ค่ะ